แนวรับต้องกลับไปเป็นแนวต้าน แนวต้านต้องกลับไปเป็นแนวรับมันจะเป็นอย่างเงี้ยสัมพันธ์อย่างเงี้ยเสมอ จุดไหนที่มันหลุดไปแล้วแล้วหลุดลอยไปเดี๋ยวมันจะย้อนกลับมา เพราะมันเป็นวัฏจักรของมันเป็น cycle ของมันนะ เหมือน Elliott Wave อย่างเงี้ย เขาจะนับไป1 2 3 4 5 A B C เมื่อจบ A B C อ่ะมันจะกลับมาหาที่เดิม คนเล่นใหม่ๆนะมาถึงปุ๊บเข้าตลาดเล่นได้ตังค์ สังเกตดีๆจริงมาถึงเล่นได้ตังค์อย่างเดียวเลยเล่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ตังค์เสมอเลย แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บมันลากหมดพอร์ตแล้วทีนี้ก็เลยจะกลายเป็นข้อสงสัยแล้วก็กลายเป็นเรียน จะไปหาเฮ้ยผิดพลาดอะไรทำไมล้างพอร์ตทำไมตอนนั้นเล่นได้จำไว้เลยฮะที่เล่นได้ช่วง sideway ลองย้อนกลับไปตอนนั้นนะแล้วสังเกตตัวเองดีๆ เมื่อไหร่ที่มันตลาด sideway ในรอบใหญ่เราทิ้งไว้ยังไงเดี๋ยวมันก็กลับมากำไร เพราะคนหาจุด cut loss ยังไม่เจอหรอก จะปล่อยทิ้งมันอย่างเดียว แล้วพอมันย้อนกลับมาปิดย้อนกลับมาปิดอยู่อย่างเงี้ยเสมอ อย่างตอนเมื่อกี้ที่บอกคือ จุดเนี้ย breakout อย่างเงี้ย จุดอย่างเงี้ยเราน่าเข้าไหมฮะ ถ้าเราไปเข้า buy ส่วนใหญ่จะเล่น breakout ปุ๊บจบแท่งเฮ้ยเบรกได้เล่นอะไรฮะ เล่น buy ราคาวิ่งไป แล้วพอย้อนกลับลงมา
เรียนหนังสือ
ลึกกว่าเดิม
มันลึกกว่าเดิมเพราะว่าอะไรฮะตลาดมันต้องมาสัมพันธ์กัน
Resistor ไหมคะ
ตลาดวิ่งขึ้น
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
สวนกลับลงมา มันต้องกลับมา test เสมอ ตลาดวิ่งหลุดแนวปุ๊บต้องกลับมา test มันไม่โดนมันจะกลับมาให้โดน ระยะเวลาบอกได้ไหมฮะ ไม่ได้เพราะแล้วแต่แท่งเห็นไหมฮะอันนี้1 ชั่วโมง บางชั่วโมงวิ่งแรงบางชั่วโมงวิ่ง น้อย จะเป็นอย่างนี้
ถ้าดูตามกราฟเนี่ยอาจารย์คิดว่า มันจะจากแท่งเทียนแท่งสุดท้ายมันจะขึ้นต่อหรือมันจะลงครับ
ถ้าเล่นตาม
ถ้าดูถ้าวิเคราะห์จากแท่งเทียนแท่งสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าส่วนมากแล้วเราจะเข้าเทรดเราก็คือจะอยู่ที่แท่งสุดท้าย
จากแท่ง
ใช่ไหมครับ
ถ้าแท่งสุดท้ายไม่ได้มีนัยยะอะไรบอกผมก็ไม่ได้ปล่อย
ครับ
เราไม่จำเป็นอย่างคำว่า day trade เนี่ยหลายคนมอง day trade ตรงที่ว่าเข้าปุ๊บต้องออกภายในวัน
ครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ บางทีมันยังไม่จบรอบอาจจะอีก 2-3 วัน จะเป็นอย่างนี้
จากลักษณะกราฟอย่างนี้นี่ถือว่ามันสุดทางไหมครับ แต่ผมดูว่ามันก็ sideway แล้วมันก็น่าจะเตรียมดีดขึ้น
sideway จะเตรียมดีดขึ้นแต่พี่อย่าลืมว่าตอนนี้มันเป็นเทรนไหน ลง
เว็บผมขอ confirm อีกทีหนึ่งการดูเทรนหลักนี่จะดูที่ monthly
ดูที่ month แล้วก็ไป week แล้วก็ daily daily นี่คือวางแผนให้ไปเข้าในวัน เป็นการวางแผนต่อวัน อย่างเนี้ยเพิ่งจะจบมาเมื่อวันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์เราควรที่จะดู time frame ไหนรู้ไหมนะ week เพราะว่ามันจบยังนะยังมันเราต้องไปดูตอนจบสิ้นเดือน ปุ๊บขึ้นวันที่หนึ่งเริ่มใหม่มันจะขึ้นแท่งใหม่ปุ๊บเราก็ไปดูแท่งก่อนหน้านั้นว่ามันทำอะไร อย่าง H4 อย่างเงี้ย เราก็ดูได้ว่ามันเป็นเทรนลักษณะแบบไหนเห็นไหมฮะมันทำ high ใหม่ไหม ไม่ แท่งเนี้ยเรารู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นเทรนมาแล้ว เป็นเทรนขาลง เราควรเล่นแต่ sell และจังหวะ sell ไม่ใช่จุดที่เนี่ยอย่างตรงเนี้ย ตรงนี้คือแนวรับปุ๊บหลุดตรงนี้ปุ๊บเล่น sell ไหมไม่เล่น หลุดมาปุ๊บไม่เล่น sell เลยเพราะตลาดมันจะต้องวิ่งมีการ rebound กลับไป test เสมอ เล่นตามเทรนดีสุด แต่จุดที่จะต้อง sell เราต้องมีการสร้างเงื่อนไข ทุกอย่างต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมา หลายคน sell ตอน breakout ถ้า sell breakout แสดงว่าเราไป sell ที่แนวรับ อย่างบางคนใช้ indicator อย่างเงี้ยก็ต้องรู้เงื่อนไข indicator มีใครใช้ Bollinger ไหมฮะ
แล้วเกิด buy ไปมันรับไม่อยู่อะค่ะ
ใช่ buy ขึ้นไปรับไม่อยู่คือ
หมายถึงแล้วเมื่อกี้เรา buy ที่
ตรงเรา buy ตรงนี้ที่แนวรับถูกไหมฮะแล้วราคาหลุดออกมา
อ่า อ่า
จุดตรงนี้จะต้องมีเงื่อนไขตั้งอีกตัวหนึ่ง คือตัวราคาต้องบอกว่ามันมีแรงที่จะย้อนกลับ ถ้ามันไม่มีแรงย้อนกลับ
ต้องคัด
เราต้องเข้าตอนที่มันบอกว่ามีแรง
อ๋อไม่เข้าตั้งแต่แรก
ใช่ผู้ control เป็นคนบอกว่าเปลี่ยนฝั่ง ผู้ control คือใครก็คือ buy กับ sell ฝั่งไหนบอกไปทางไหนเล่นตามฝั่งนั้นอย่างแรกที่เราดูอะไร ดูเทรน ถ้าเทรนวิ่งมาเป็นขาลง เราจะเล่นอะไร
เร็ว
เล่น sell แล้วเราจะไปดัก buy ทำไม ถูกไหมฮะ จังหวะของตลาดตลาดมักทำซ้ำกันมักจะเป็นคลื่นที่ซ้ำๆกันหรือว่า test ทุกอย่างซ้ำๆกันเนี่ยสองครั้งเสมอ มักจะทำซ้ำกัน ถ้ามันไม่ทำมันจะไปทีเดียวเลยมันจะไปต่อ นี่บอกนิสัยของตลาดก่อนนะ มันลงมาตรงเนี้ยถ้าไม่มีสัญญาณกลับตัว จุดพวกแนวรับแนวต้านเนี่ยถ้าเราใช้ indicator พวก oscillator ทั้งหมดนะมันจะเป็นตัวบอกว่า overbought oversold เนี่ยตรงเนี้ยมันจะสร้างเงื่อนไขขึ้นมาทันทีของ indicator เพราะราคามันเคยขึ้นมาสูงสุดตรงเนี้ยมันจะจับจากตรงนี้มาแล้วกับตรงเนี้ยจับมาแล้วตรงนี้จะเป็น overbought ตรงนี้จะเป็น oversold indicator จะเป็นตัวบอกเลยตรงเนี้ยมันโดนลากมาแล้ว แล้วเราจะโดนมันหลอก เสร็จปุ๊บมันวิ่ง breakout มาได้ราคาก็จะวิ่งอย่างนี้ ถูกไหมฮะ <laughs> โดยที่เราลืมไปว่าตัวเนี้ยมันอ้างอิงจากไอ้นี่ เราต้องดูจากไอ้ตัวนี้ก่อนถ้าตัวเนี้ยสัญญาณมันไม่บอกเราก็ไม่เข้า ถ้ายิ่งมันเลื้อยมาอย่างนี้นะแล้วมันทะลุมาได้รอเล่นแต่ sell